สวัสดีครับผมนายทัศนัย ไชยพันธ์นะครับ วันนี้จะมา นำเสนอเรื่องอวงจรแบ่งแรงดันนะครับ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าหรือ Voltage Divider นะครับ หน้าที่ของมันนะครับก็คือแบ่งภาระให้ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับผม ในวงจรนะครับจะประกอบด้วยตัวต้านทานสองตัวขึ้นไปนะครับ ต่ออนุกรม อยู่ระหว่างแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้านะครับ ซึ่งความต้านทานใน วงจรจะทำหน้าที่แบ่งแรงดันไฟฟ้า ในวงจรนะครับ โดยทั่วๆไปแล้ว วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้านะครับ จะพัฒนามาจากกฎของโอห์มนะครับ เพียงแต่การคิดแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว ใช้วิธีของวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าจะรวดเร็วและสะดวกกว่ากฎของโอห์มนะครับ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า จะแบ่งออกเป็น หนึ่งนะครับก็คือวงจรแบ่งแรงดันแบบมีโหลดนะครับ วงจรแบ่งแรงดันที่มีโหลดก็คือวงจรที่ต่อโหลดเข้ากับแหล่งแหล่งจ่ายแรงดันนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ มีกระแส ไฟฟ้าไหล ในวงจรเกิดขึ้นนะครับ โดยกระแสที่ไหลผ่านความต้านทานแต่ละตัวที่ทำหน้าที่แบ่งแรงดันวงจรนะครับ เรียกว่ากระแสบีดเดอร์นะครับ ซึ่งในวงจรแบ่งแรงดันนี้ค่ากระแสบีดเดอร์ควรมีค่าน้อยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสโหลดนะครับผม ต่อไปก็คือวงจรแบ่งแรง ดันแบบไม่มีโหลดนะครับ เป็นวงจรในสภาวะที่ไม่ต่อเข้ากับโหลด กับแหล่งจ่าย แรงดันนะครับ โดยจะมีตัวต้านทานต่ออนุกรมอยู่กับวงจรในสภาวะนี้ยังไม่มีกระแส ไฟฟ้าจ่ายสู่โหลด นะครับผม ไปเราจะมาดูวงจรแบ่งแรงดันแบบไม่มีโหลดนะครับ นี่ก็คือวงจรแบ่งแรงดันแบบไม่มีโหลดนะครับผม เราจะเขียนสมการได้ว่า ยู เอ็กซ์ เท่ากับ U คูณ อาร์ เอ็กซ์ ส่วนด้วย อาร์ ที นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ จงคำนวณหาแรงดัน ตกคร่อมความต้านทานแต่ละตัวนะครับ นี่คือวงจรที่กำหนดให้นะครับ จะมี U อยู่ที่ สิบ โวลต์ อาร์ หนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบ โอห์มนะครับ อาร์ สอง อยู่ที่ สามสิบ โอห์มนะครับ เราจะมา ยู อาร์ หนึ่ง กันนะครับ เราจะเขียนสมการได้ว่า U คูณ อาร์ หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ ก็คือ สิบ คูณ ยี่สิบ ส่วนด้วย สอง ยี่สิบ บวก สามสิบ นะครับ เราจะได้ ยู อาร์ หนึ่ง อยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ ส่วน ยู อาร์ สอง นะครับ เราเขียนได้ว่า U คูณ อาร์ สอง บวก U ส่วน U คูณ อาร์ สอง นะครับ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ เราได้เขียนสมการได้ว่า สิบ คูณ สามสิบ ส่วนด้วย ยี่สิบ บวก สามสิบ นะครับ เราจะได้ ยู อาร์ สอง อยู่ที่ หก โวลต์นะครับผม เราเราลองเอาวงจรที่กำหนดให้เมื่อกี้มาต่อมาซิมในโปรแกรมกันนะครับผม ส่วนแรกนะครับ เราจะเอา อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มาต่ออนุกรมนะครับ แล้วก็เราจะนำโวลต์มิเตอร์มาวัดแรงดันตกคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะได้อยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดคร่อมอยู่ที่ อาร์ สอง นะครับ จะได้อยู่ที่ หก โวลต์นะครับ ก็ก็ตรงกับที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือแรงดันตกคร่อมทั้งสองตัวจะเท่ากับแรงดันรวมนะครับผม ต่อไปวงจรแบ่งแรงดันแบบมีโหลดนะครับ นี่คือหน้าตาของวงจรแบ่งแรงดันแบบมีโหลดนะครับ เราเขียนสมการได้ว่า ยู แอล เท่ากับ U คูณ อาร์ ที หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ ที นะครับ อาร์ ที หนึ่ง ก็คือ อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ แอล นะครับผม เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ จงคำนวณหาค่าแรงดันตกคร่อมความต้านทานแต่ละตัวนะครับ นี่คือโจทย์กำหนดให้นะครับ กำหนดให้ U เท่ากับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ แปด โอห์มนะครับ อาร์ สอง เท่ากับ หก โอห์มนะครับ ส่วน อาร์ แอล เท่ากับ สิบ โอห์มนะครับ เราจะหา อาร์ ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ อาร์ หก ขนานกับ อาร์ สอง นะครับ ขนานกับ อาร์ แอล นะครับ จะได้ว่า หก ขนานกับ สิบ นะครับผม อาร์ ที หนึ่ง จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า โอห์มนะครับ ส่วน อาร์ ที หรือ R รวมนะครับ ก็คือเอา อาร์ หนึ่ง บวก บวกด้วย อาร์ ที หนึ่ง ที่เราคิดมานะครับ จะได้อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า โอห์มนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาหาแรงดันที่ R load นะครับ จะเขียนสมการได้ว่า U คูณกับ อาร์ ที หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ ที นะครับ จะเขียนสมการ ยี่สิบ คูณ สามจุดเจ็ด ส่วนด้วย สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ เราจะได้ หกจุดสามแปด นะครับ ส่วน ยู อาร์ หนึ่ง เราจะเอา ยี่สิบ ลบ หกจุดสามแปด นะครับ จะได้เท่ากับ สิบสามจุดหกสอง นะครับ ก็คือแรงดันตกคร่อมที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปเราจะนำมาต่อจริงครับ ก่อนอื่นเราจะเอา อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง แล้วก็ R load นะครับ มาต่อตามวงจรนะครับผม แล้วเราจะใช้โวลต์มิเตอร์วัดนะครับ เราจะมาวัดที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ได้ที่ สิบสามจุดหก นะครับ ตรงที่เราคำนวณนะครับ ส่วน ยู อาร์ สอง นะครับ หรือ ยู อาร์ load จะได้ หกจุดสามแปด นะครับ ตรงกับที่เราคำนวณนะครับผม ต่อไปนะครับ สรุปวงจรแบ่งแรงดันนะครับ จะทำหน้าที่แบ่งภาระให้แต่ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับผม วงจรแบ่งแรงดันจะแบ่งออกเป็นสองวงจรนะครับ หนึ่งก็คือวงจรแบ่งแรงดันแบบมีโหลด แล้วก็อีกสองก็คือวงจรแบ่งแรงดันแบบไม่มีโหลดนะครับ นี่ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม